สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Tang Khao ผมจะมาพูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับไท่ถ่านนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ชื่อไท่ถ่าน อายุ เก้าสิบ ปี เป็นรุ่นเดียวกับพ่อของถังเฮ่านะครับ สังกัดตระกูลจอมพลัง สำนักถัง สมาคมช่างตีเหล็ก ตำแหน่งหัวหน้าหรือผู้นำตระกูลจอมพลัง เป็นผู้อาวุโสและหัวหน้าฝ่ายการผลิตอาวุธลับของสำนักถัง และเป็นรองหัวหน้าสมาคมช่างตีเหล็ก เป็นช่างตีเหล็กระดับเทพด้วยนะครับ วิญญาณยุทธกอริลลาจอมพลัง พลังวิญญาณ แปดสิบหก วงแหวนวิญญาณ สองเหลือง สามม่วง สามดำ เขาบอกว่าไท่ถ่านหัวหน้าตระกูลจอมพลัง ในอดีตเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลที่คอยสนับสนุนสำนักเฮ่าเทียน ตระกูลจอมพลังมีจุดเด่นด้านพละกำลัง และการหลอมโลหะ ถึงเขาจะมีความโกรธต่อสำนักเฮ่าเทียนเรื่องในอดีต แต่กับถังเฮ่าเขามีแต่ความเคารพและความภักดีที่มีต่อถังเฮ่ามาตลอดเวลา ตระกูลจอมพลังอาศัยอยู่ในเมืองเทียนโต หลานชายของเขาไท่หลง เป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมโรงเรียนเช็คที่เข้าร่วมในการแข่งขันกับสำนักวิญญาณยุทธพร้อมกับถังซาน ไท่ถ่านมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการก่อตั้งสำนักถังขึ้นใหม่โดยรับหน้าที่เป็นผู้อาวุโสและหัวหน้าฝ่ายการผลิตอาวุธลับ เขาได้เสียสละที่ตั้งของตระกูลจอมพลังและปรับปรุงฐานที่มั่นของเขาให้กลายเป็นสำนักถัง เขาเข้าร่วมสำนักถังพร้อมกับสมาชิกตระกูลจอมพลังทั้งหมด สองร้อยสิบเจ็ด คน เจ้าอูจีกล่าวถึงไท่ถ่านว่าเขาเคยถูกไท่ถ่านไล่ล่าไปทั่วทุกสารทิศ เนื่องจากเคยพลั้งมือทำร้ายศิษย์ของสำนักจอมพลัง จนต้องไปเข้าร่วมการก่อตั้งโรงเรียนเช็คกับฟู่หลันเต๋อ และเจ้าอูจียังกล่าวว่าในด้านความแข็งแกร่งของไท่ถ่านที่ระดับ แปดสิบหก ยังอยู่เหนือกว่าราชทินานามพรหมยุทธ์ส่วนใหญ่เสียอีก ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับลุงไท่ถ่านที่ผมรวบรวมมา ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ